ปลูกป่า สองพันห้าร้อย ไร่คนเดียวเหรอ ต้องบอกเลยว่าพี่คนเนี้ยโอ้โหเป็นฮีโร่พื้นที่จริง ๆ เลย
แปดเดือนเห็นผล
ใช้เวลาแค่ แปด เดือน
เอามะนาวมาลงปีแรกไม่ได้ตายหมดเลย
ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยก็คือเรามีแต่น้ำตา ก็คือมีแต่ความแห้งแล้งอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็มาถึง อี พี สุดท้ายของเรานะครับ ก็ช่างเป็นที่ที่เหมาะสมจริง ๆ ในการทำ อี พี สุดท้ายนะครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยอง ทุกคนต้องรู้จักระยองอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราพูดถึงระยองแล้วนึกถึงทะเล นึกถึงเสม็ด นึกถึงเกาะที่สวยงาม แต่จริง ๆ แล้วบนฝั่งเนี่ยมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะ อย่างที่ที่เราอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ ก็คือสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะครับ ที่เนี่ยก็เป็นที่ที่สามารถที่จะมาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติได้นะครับ จะสามารถรู้ได้เลยว่าการที่เรารักษาธรรมชาติตรงนี้มันจะส่งผลดีให้กับตัวเรายังไง แล้วผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าพี่คนเนี้ยโอ้โหเป็นฮีโร่มากเลย เป็นฮีโร่พื้นที่จริง ๆ เลย เขาเนี่ยสู้ไม่ใช่แค่เพื่อธรรมชาติอย่างเดียวนะ แต่เพื่อตัวเขาเพื่อคนที่อยู่รอบข้างเขา และวิธีการของเขานะก็คือการใช้เกษตรอินทรีย์ในการสู้กับปัญหาหลาย ๆ อย่าง แต่จะสู้มาได้ขนาดเนี้ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้าง และทำกันยังไง เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับพี่เขาเลย แต่ว่าผมขอชมความสวยงามของที่นี่นะ แล้วสามารถมาเที่ยวได้นะที่เนี่ยบอกเลยว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ทะเลอยู่ฝั่งไหนครับ
ทะเลอยู่ฝั่งทางนี้ฮะ
ทะเลอยู่ฝั่งนี้ครับ
อ่าครับผมในอดีตเนี่ยมันเคยเป็นทะเลมาก่อน ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะนะผ่านการเวลามาหลายร้อยหลายพันปีเนี่ยมันก็กลายเป็นแอ่งน้ำจืดนะครับนะน้ำทะเลก็ถูกขับออกไปนะครับไม้เสม็ดไม้กระจูดเนี่ยมาเกิดขึ้นนะครับให้เป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อน
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เป็นน้ำจืดสวนพฤกษศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพฤกษศาสตร์แล้วยังแหล่งเรียนรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
นะครับควบคู่กันไป
ไม่ใช่แผ่นดินอันนี้เป็นเป็นเป็นรอยอยู่หมดเลยอะครับผม
อ่าเป็นแพหญ้าลอยน้ำเลยนะครับ
เหรอ ตามธรรมชาติของเขาเลย
ใช่ที่นักท่องเที่ยวอชอบมาแล้วก็มาขึ้นบนแพหญ้ามาสัมผัสนะครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะว่านี่มีแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะขึ้นบนแพหญ้านะที่เป็นธรรมชาติได้
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บ้านพี่อิงนะครับพี่อิงสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อบ้านห้วยมหาดที่นี่คือมีต้นมหาดเยอะเมื่อก่อน
ไม่น่าเชื่อว่าในบริเวณทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีเลย แต่ต้องถามก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นมาได้ยังไงครับผม
การที่เราเจอผลกระทบจากการใช้สารเคมีแล้วก็ภัยแล้ง
อืม อืม
ภัยแล้งนี่สำคัญคือเราขาดน้ำก็คือพื้นดินเนี่ยจะแข็งเป็นดินดาน เพราะว่ามันมีปูนผสมอยู่ด้วยจากการใช้ปุ๋ยเคมี
อืม และทำให้ตัวดินของเราเนี่ยมันก็เสื่อมเสียไปด้วยถูกไหมครับ
ค่ะเขาเรียกว่าดินตายอ่ะ
ดินตายก็ไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้เพราะมันสะสมมาเท่ากับว่าเราต้องมานั่งรื้อฟื้นบริเวณตรงนี้ใหม่หมดเลย
ฟื้น ไม่ได้ ใช่ ค่ะแล้วอย่างตัวช่วยของเราที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะพวกไส้เดือน
อืม ครับ อืม
มันตาย
อืม
ดินก็ตาย
ครับ
ทุกอย่างตาย หมด แล้วเราจะคิดว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราเราจะเป็นผู้บังคับพวกเขาไม่ได้ด้วยการใช้สารเคมี
อืม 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 อืม
เราก็จะไม่ได้สิ่งมีชีวิตเกื้อกูลกันเลย
อืม
เราเริ่มมาทำเกษตรอินทรีย์เราของเราทุกอย่างจากฟื้นฟูป่าแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้น เพราะระบบนิเวศมันดี มันคุ้มมากกว่าคุ้มอะค่ะรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม
มันก็เทียบเท่ากับสิ่งที่เราทำไม่ได้
อันไหนคือต้นมหาบครับ
เนี่ยค่ะ นี่คือต้นมะหาด
นี่คือต้นมหาบ นี่คือชื่อของชุมชนตรงนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ มีใบมีลูกค่ะ
มีใบไม่ลูกเลยเหรอครับ
มะหาดมีสองชนิด ชนิดที่กินได้กับชนิดที่กินไม่ได้อันนี้มีทั่วไปแต่ที่นี่จะมีเยอะก็เลยเรียกว่าเขาห้วยมะหาด
มีทั่วไป อ๋อ อ๋อ ครับผม
อย่างตรงนี้คือเราปลูกพืชผสมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าไม้ผลไม้อะไรปลูกรวมกันไปหมดเลย อย่างเงี้ยก็เป็นเลี้ยวหอม
อืม
ตรงนี้มันเป็นเครื่องแกงที่เอารากมันไปทำน้ำซุป แล้วชาวบ้านเขาก็เอาลงมากิน แล้วมันก็สูญพันธุ์ไป เรามาสืบค้นจากชาวบ้านด้วย แล้วก็เราฟื้นฟูป่าแล้วเรานำพวกนี้มาขยายพันธุ์
ครับ อืม
เราก็เอาไปให้สมาชิก
ครับ
สมมติสมาชิกเอาไปห้าต้น เอามาคืนเราร้อยต้น หนึ่งต้นเนี่ยที่เขาเอาไปแตกแยกแขนงออกไปอ่ะ แล้วเอามาคืนเรา ส่วนที่เอามาคืนเราเนี่ยเรานำขึ้นคืนสู่ป่า เราต้องฟื้นฟูแล้วเราต้องนำพวกทรัพยากรพวกเนี้ยพืชตรงเนี้ยกลับคืนสู่ป่าของเขาซึ่งเป็นพืชดั้งเดิม
อืม ครับผม คือการปลูกป่าตรงเนี้ยเราก็ต้องใช้อ่าพืชท้องถิ่นทั้งนั้นเลยถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะ
คือการปลูกป่าไม่ใช่ว่าเอะอะอยู่มีต้นไม้อะไรแล้วก็อยู่สามารถที่จะมาปลูกแล้วก็เรียกว่าปลูกป่าได้นะไม่ใช่นะอยู่ต้องศึกษาดูก่อนว่าระบบนิเวศที่อยู่ในบริเวณตรงเนี้ยมันมีพืชอะไรบ้าง พืชท้องถิ่นมีอะไรบ้าง ต้องปลูกให้ใกล้เคียงกับป่าดั้งเดิมของเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้นมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องอย่างเช่น alien species ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนการที่เอาพืชหรือว่าเอาสัตว์อื่น ๆ ที่มันไม่ได้อยู่ในบริเวณนี้มาอยู่ มันก็จะทำลายระบบนิเวศที่อยู่ในในบริเวณตรงนั้น
ใช่
อ้าวลืม
<laughs>
<laughs> มามามาเชิญครับ เชิญครับ เชิญเข้ามาครับ ปลูกป่า สองพันห้าร้อย ไร่ คนเดียวเหรอจริงเหรอ
ค่ะ
ให้ผมมาช่วยไหมครับ
ยินดีค่ะ
ผมอาจจะได้สักไร่หนึ่งนะครับ
<chuckles>
การปลูกป่าเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยใช่ไหมครับพี่อิง
คือเมื่อเมื่อเราฟื้นฟูป่าได้ดีแล้วอะดินดีน้ำดีอากาศดีก็มาเป็นเกษตร เกษตรต้องการน้ำเกษตรต้องการระบบนิเวศ
อืม
เราก็มาทำการเกษตรอินทรีย์ ตรงนี้ค่ะที่คือผลผลิตที่ได้จากการฟื้นฟูป่า
ความแห้งแล้งความแบบที่สภาพแวดล้อมมันไม่อำนวยต่อการเกษตรเนี่ยทำให้คนลำบากเยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะ
แต่การเนี่ยพี่อิงบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าการไปปลูกป่าตรงนู้นน่ะมันทำให้การเกษตรตรงเนี้ยทั้งหมดอ่ะมันมันมันฟื้นฟูด้วย
เห็นผลได้ชัดเจน
อืม
จากก่อนและหลังที่เราฟื้นฟูป่าแล้วถามว่าปลูกป่าเราได้อะไร เราได้สุขภาพ เราได้ระบบนิเวศ เราได้ทุกอย่างที่กลับคืนมาสู่ ให้มันสมดุลกัน คือการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ ใช่
คนก็สามารถที่จะอยู่ได้
ใช่ค่ะ
มันสามารถช่วยชีวิตคนได้เป็นพันๆชีวิตเลยที่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ เขาถึงเห็นว่าความสำคัญของการฟื้นฟูป่า
ครับ
แล้วเขาก็เลยเริ่มมาร่วมกันทำการเกษตร
อืม อย่างนี้คนที่อยู่ในบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาไม่แบบเจอพี่อิงแล้วแบบขอบคุณครับขอบคุณอะไรไม่มันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากนะ
คงไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> เราใช้วิถีชาวบ้าน
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ แต่มันคือเป็นเป็นเหมือนฮีโร่ในพื้นที่นะปลูกตรงนู้นทำโปรเจกต์ตรงนี้ขึ้นมาเปลี่ยนธรรมชาติในตรงนี้ทั้งหมดแล้วทำให้ไม่รู้กี่ครัวเรือนกี่ครอบครัวลูกๆกี่คนที่แบบเติบโตมาด้วยด้วยคุณภาพชีวิตที่ดี
ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยก็คือเรามีแต่น้ำตา ก็คือมีแต่ความแห้งแล้งอ่ะ
อืม
เราต้องต่อสู้กับมันอ่ะ
อืม
แล้วปัจจุบันเนี้ยเรามีน้ำตาแต่ความปิติ
ครับผม
เรามองไปทางไหนเรามีความสุข แล้วมันส่งต่อให้กับคนอื่นด้วย เราต้องสู้ด้วยสองมือของเราอ่ะ จนเขาเห็นเขาก็เริ่มมาช่วยกัน มารวมตัวกัน เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้
คือการทำการเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่พึ่งพาพื้นที่ของเราอย่างเดียวมันต้องพึ่งพารอบๆเราถูกไหมครับต่อให้เราอินทรีย์แค่ไหนแต่ถ้ารอบๆเราไม่อินทรีย์เนี่ยยังไงฝนตกมาสารเคมีต่างๆก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่ดีถูกไหมครับแล้วแถวเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> อ่าคือเราเป็นจุดเริ่มต้นเลยเหรอเป็นคนแรกในในบริเวณตรงนี้เลยเหรอ
รอบๆรอบๆ ทำให้ดู ทำให้เห็น และแลกเปลี่ยน ใช่ค่ะ ถ้าคุณทำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปทำให้
อ๋อ
ไม่คิดเงิน ไม่คิดอะไร เราไปทำให้เลย
จริงเหรอทำพื้นที่ของตัวเองเหนื่อยมากพอแล้วทำพื้นที่ของคนอื่นด้วย
ใช่
ยากไหมครับที่จะให้คนอื่นมามามาร่วมมือในการทำเกษตรอินทรีย์
เราเราทำให้เห็นก่อนว่าลูกไม่ต้องทำนะ ไม่ต้องใช้นะ ถ้าจะทำอ่ะ เรามีน้ำหมัก
อืม
ที่มีฤทธิ์ในการกำจัด
ครับ
ไม่เป็นอันตราย มีผลไม้อะไรที่จะเป็นอินทรีย์ เอาไปฝากเขา
ครับ อ่า
เอาไปให้
เอาไปให้เขา
คือ คือทุกอย่างอ่ะ เราต้องเป็นผู้ให้ก่อน ทำไปอย่างเงี้ยจนความเกรงใจมันมีใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ผลมันก็เลยตามมา
ครับผม
อย่างรอบๆบริเวณเนี่ยทั้งหมู่เนี่ย เขาจะค่อยๆลดการใช้สารเคมี
อืม
ถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ให้ใช้น้อยลง
ครับ อืมก็คือเราเอาผลไม้ไปให้เขาก่อนผลไม้อินทรีย์ชอบใช่ไหมอร่อยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจะทำ <laughs> เดี๋ยวจะสอนวิธีการปลูกแบบนี้ให้ถูกไหมครับเพื่อสร้างเครือข่าย
ใช่บ้านลุงใหญ่เลยไปขึ้นเนินเนินเลยไปตรงนี้หน่อยเดียว พี่แอบไปปลูกไผ่ <laughs> แอบไปปลูกหญ้าแฝก
ครับผม ในพื้นที่ของเขา
กันดินใช่
<laughs> ครับ
พอเขาเริ่มมาอยู่ก็เลยเล่าให้เขาฟัง
อ่า
ว่าเราฟื้นฟูป่ามาก่อนแล้ว แล้วลุงเขาเห็นชอบด้วย
อืม
แล้วเรื่องสุขภาพร่างกายของเขาด้วย
แล้วพื้นที่ของเขาก็คืออยู่สูงกว่าเราถูกไหมครับ
สูงกว่าเรา
แสดงว่าของเขามีมีผลมากต่อต่อพื้นที่ที่อยู่รอบข้างมากเลยเนาะเพราะว่ายังไงน้ำมันก็ต้องมาจากที่สูงลงมาที่ต่ำถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะ ลงมาที่บ้านพี่ ค่ะ
ปีห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด ที่เรามาเริ่มคนที่เขามามาเช่าใช่
พอเขาออกไปเสร็จปุ๊บเราก็เลยกลับมาแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ของตัวเอง
ใช่
สารเคมีออกจากระบบให้หมด
ออกจากระบบให้หมด
แล้วก็ปลูกขึ้นมาใหม่ด้วยการใช้ระบบอินทรีย์อย่างเดียว
ใช่ ใช่ จากดินที่มันตาย จากการที่เขาปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมี ดินพวกเนี้ยจะเป็นดินที่แตกหมดเลย
อืม
พอแห้งแล้วมันก็จะแตกหวานไอ้ถั่ว แล้วไถกลบแล้วก็ปล่อยให้มันรก แล้วเราก็ตัดหญ้า
ครับ อืม
อยู่ประมาณสองปี ระยะเวลาสองปีเราก็ปลูกนู่นปลูกนี่ เอามะนาวมาลง ปีแรกไม่ได้ตายหมดเลย
ครับ
คือเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็ใช้ใช้ปุ๋ยหมัก
ครับ
กำลังให้ผลผลิตอยู่ตอนนี้
อืม
มันก็มีหนอนบ้าง
อืม
ส่วนใหญ่มันก็จะมีบ้างหนอน ซึ่งผลผลิตมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ดกเหมือนกับปุ๋ยไอ้ไอ้เคมีเนาะ
มีอีกบ้านหนึ่งคือบ้านพี่จุก อันนี้รอบๆเป็นสารเคมีเลย
บ้านพี่จุก ครับผม
หนูมีไอ้นี่นะพี่มาทำอินทรีย์กับหนูไหม
อืม
บอกอ่ะเดี๋ยวหญิงมีน้ำหมักไว้ปรับสภาพดิน เพราะดินมันตายแปดเดือนเห็นผล
ครับ ใช้เวลาแค่ แปด เดือนในการปรับเปลี่ยนทุกอย่างอะครับจากการใช้สาร
ใช่ค่ะ น้ำหมักเราอะที่เราเอาไปให้เขาอะ
อ๋อ ครับผมอา
คือพี่เริ่มจากศูนย์อะ
คือเริ่มจากศูนย์
ใช่ เริ่มจากศูนย์เลย แปด เดือน เก้า เดือน มันจะเริ่มฟื้น เริ่มฟื้นเริ่มดีขึ้นมา
มันจะเริ่มฟื้น
แล้วก็ปลูกพืช
จากดินที่พังเริ่มเป็นดินเริ่มเปลี่ยนสีเริ่มมีนู่นนี่นั่น
ใช่ ใช่
เริ่มงอกออกมาจาก จากพื้นของเราถูกไหมครับผม
ใช่
การมาทำเกษตรอินทรีย์มัน มันมีผลที่ดีต่อเรายังไง
สุขภาพก็ดีขึ้น หมายถึงว่าเราก็ได้ออกแรงด้วยนะ ร่างกายก็ได้ออกกำลัง
เราก็ทำเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
ใช่ ไม่ใช้เลย
อ้าว แล้วเราทำยังไงกับแมลงพวกนั้นนะครับ
สู้กับแมลงนี่แบบ โอ้โฮ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
มันมันเกาะของเรานี่คือแบบหยิกหมด ทางนี้เขาก็มี เขาก็ใช้สารเคมีกันใช่ไหม
ครับ
แมลงมันก็จะมาลงกับเรา
อ่า มัน
จนแบบ เฮ้ย จะใช้ดี จะเลิก จะเลิกดี หรือไม่เอาดี ใจแข็งอะ เห็นไอ้อิงแล้วก็ตามอิงบอกแล้วกัน อิงเนี่ยพี่เป็นอย่างนี้อะพี่จะทำยังไง
ครับ
อิงก็บอกเอาตัวนี้ไป พี่จุกลองตัวนี้พ่น
อืม
ตามเขาบอกหมดแหละ เพราะเราเริ่มจากศูนย์อะ เราไม่รู้อะไรเลย
พี่เองนี่สุดยอดเนาะใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่ได้เขานะก็ไม่ได้หรอก
ครับเขาสุดยอดจริงๆ แล้วในในแง่มุมของเกษตรอินทรีย์สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยครับอนาคตมันสดใสมากน้อยแค่ไหนครับ
เริ่มจากครัวเรือนแต่ละบ้านละบ้านไปก่อน
อืม
ให้เขาเห็นความสำคัญในเรื่องของสุขภาพ สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยคือมันมหาศาลมากนะ
ครับ
สุขภาพร่างกายดีโดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
ความสุข
ความสุข
รอบกาย
อืมครับผม
อากาศดี น้ำดีผิวพรรณดี
ครับ
เพราะว่าสมุนไพรพืชผักอะไรต่างๆที่เราปลูกเนี่ยมันเป็นยา
อืม ครับ
มันเอาไปทำเครื่องสำอาง ประทินผิวอะไรความความงามได้
อืม
และหนึ่งอาชีพที่ยั่งยืน
คือไม่น่าเชื่อเลยนะว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กแค่เนี้ยมันสามารถที่จะสร้างสิ่งใหญ่ๆให้กับโลกของเราได้สร้างความยั่งยืนในหลายๆมิติมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอินทรีย์ใช่ไหมครับการกินก็ส่งผลให้กับร่างกายของเราสุขภาพของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นวาระโลกที่โลกของเราทุกๆคนเนี่ยจะต้องมีส่วนในการจะต้องทำให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ ตามที่สหประชาชาติได้วางไว้นะครับก็คือตัว Sustainable Development Goals นะครับการเปลี่ยนแปลงมาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราก็หวังว่าจะมีคนมาทำแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายก็ต้องขอบคุณ TOCA นะครับถือว่าเป็นแพลตฟอร์มเราเองเรามาเห็นแล้วเรารู้สึกดีใจนะครับที่มีแพลตฟอร์มแบบเนี้ยที่สามารถสร้างความยั่งยืนให้กับคนในหลายๆมิติมากเลยนะครับเราอยากที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็อย่างที่คุณโอบอกในเทปแรกของเราเลยเนาะเกษตรอินทรีย์เนี่ยมีคนทำแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับเกษตรกรทั่วประเทศของเราและประเทศของเราเป็นประเทศที่เกษตรกรเยอะมากๆเลยถ้าเรามาปรับเปลี่ยนตรงนี้การเปลี่ยนแปลงของประเทศของเราเนี่ยมันจะมหาศาลมากและเราทั้งสัตว์ทั้งธรรมชาติทั้งตัวของเราเนี่ยจะสามารถอยู่บนโลกนี้ได้อย่างยั่งยืนครับ